เป็นหอยนาใช่ไหมฮะเนี่ย
หอยนา
นี่ดูวิธีนี่ดูวิธีนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่เห็น ขอโฟกัสก่อน เอ้า นี่ครับงัดออกมาแบบนี้เลยนะครับ
เอาแค่นี้
นี่เราเอาแค่นี้นะฮะ
แล้วก็ นี่
นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเห็นเส้นสาบไหม เนี่ย
เส้นเมา
เส้นเมาเส้นเมา เนี่ยดึงออกมานะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาโชว์อีกสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้แล้วกัน นี่ดูแล้วก็ยุ่ยเฉยกันแม่ขอโฟกัสสักหน่อยนึงเอ้า เนี่ยจวบงัดเข้ามาอย่างนี้ นี่ข้างล่างเราไม่เอานะครับ เราเอาแต่ด้านบนนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยแป๊บ เป็นเม็ดเลย ถ้าเราไม่เอาออกนี่เมานะครับ
เส้นเมา
เห็น
เอาออกแล้วไม่มีเป็นไร
เอาออกแล้วไม่เป็นไรนะครับคุณหวานใจเขาบอกมา
บางคนเขาไม่เอาออกมันกินแล้วมันจะเมา
กินแล้วมันจะเมา
มึนหัวเมาหัว จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยคำดูรู้เลย พอแค่นั้น
ภาพไกลหน่อย เดี๋ยวอีกขออีกตัว โฟกัสได้ละ นี่ สวย นี่นะฮะเนี่ย วัตถุดิบของเราเนี่ยดูฝั่งโน้นนะครับดู วันนี้ผมทำไปละบางส่วนเนี่ยคุณหวานใจเขา เนี่ยมืออาชีพดีกว่า กี้ผมงัดมันเข้าตาไปรอบนึงละ นี่เห็นไหม เส้นสาบเส้นเมา
เมา มีแค่จุดเดียวเส้นเมา เรามาล้างด้วยเกลือ
เนี่ยใส่เกลือเม็ดลงไปนะครับ นี่ น้ำเปล่า เคล้าเกลือแบบนี้ใช่ไหมฮะ ประมาณสัก 3-4 รอบเนาะแม่เนาะ
3-4
นี่
หอยที่เราล้างแล้ว
หอยที่เราล้าง3น้ำให้ผมบอกนะครับเนี่ย หลังจากนั้นเราก็ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับผมแล้วก็ ใส่ลงไป ต้มไปประมาณสักกี่นาทีครับเนี่ย
ประมาณ พอเดือด
แค่เดือดก็พอแล้วสีมันจะเป็นแบบ สีขาวไปเลย
มันจะมีฟองของมันขึ้นมาคนเดียว
แล้วเราต้องตักฟองทิ้งไหม
ครับตักฟองทิ้ง
ตักฟองทิ้งด้วย
เหลือแต่น้ำที่สวยที่สุด
อ๋อ หลังจากนั้นก็คือพร้อมทำ อะไรก็ได้ละ ทั้งยำทั้งแกงทั้งอะไรได้หมด โอเค
หมู
ไม่นี่ฟองมาละ
ฟองเริ่มมา
เราจะแยกไปอีก EP หนึ่งเลยนะครับวิธีต้ม
อ่า
วิธีทำความสะอาดหอยแล้วกัน
อ่า
ถ้าเราได้หอยนามาเราจะทำยังไงฮะดูคลิปนี้
ไม่ใช่จิ้มมาใส่ตามันไม่ถูกมันไม่ถูก
จิ้มใส่ปากจบเลยนะ ดูมาแล้ว
อ่า
อ้าว เห็นไหมฟอง ฟองหอยมันก็จะออกมา ช้อนออกให้หมดเลยนะครับ คุณหวานใจเขาช้อน เนี่ยเรียบร้อยน้ำมันจะเป็นสีขาวๆแบบนั้นนะครับเนี่ย
อืม
ถ้าใครได้แบบนี้แล้วก็คือพร้อ
ปรุง
มปรุงได้เลยนะครับทุกเมนูที่เราอยากกิน
ยำก้อย ซอยแซ่บได้หมดเลย
ได้หมดตำส้มใส่ก็ได้ใช่ไหม
ได้ใส่ตำส้มก็ได้
ดูดิเนี่ยพร้อมแล้วเราพร้อมปรุงหมดแล้วเนี่ยดู
โอ้ดูดิ
มันแทบอะไรอะ
แทบหลาย
แทบหลายฮะไปโรงเรียน
แทบหลาย
แทบหลายแทบหลายไปโรงเรียนอะ
ดูน่ากินมากเลยเนี่ยทำถือคือถูกหลัก
ถูกหลักอนามัยนะฮะ
อ่ะ
ถ้าเราก็จะกินแบบสบายใจได้นะฮะ
อันนี้ อ่า
โอเคลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนกับเมนูวิธีล้างหอยนา ยังไงให้พร้อมปรุงนะครับ
อ่า
ลาไปแล้วสวัสดีครับ